เดี๋ยวผมมา
อย่างเงี้ยนะ
มันไหนงานป่วย
กินใหญ่ไป
พี่รันขยับมาอีกหน่อยนึงเดิน
โอ้ยช่างมันเถอะเลยเนาะ
ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
ระหว่างกลาง
พี่ถิงยืนที่นี่
เออ
โอ้แซมด้วยไว้แซมด้วยไว้
กล้องค่ะกล้องอยู่ตรงแรกแรกเลย อ่าจะถ่ายแล้วนะ
จะถ่ายอะไร
เอายังไงยืน
อ่าครูมาจะทวน basic ให้นะคะ basic ของค่ายนี้
เอาแค่ออกท่าหมัดอย่างเดียว
ใช่ใช่
อืม
นิดหน่อย
เอาแค่ต่อยหมัดสองอย่างเดียวบิดยังไง แล้วถ่ายรูปไว้อืมบิดขายืนบิดยังไงแค่นั้นแหละทำภาพค้างเอาไว้
อ่าทำท่าค้างเอาไว้นะ
อ่าพร้อมนะหนึ่ง
เออบิดขายังไงไม่รู้นะ
ยังไงนะพี่แจ๊คอะ
พอนับหนึ่งสองสามแล้วต่อยนะอ่า
ยังไงนะ เออแล้วบิดขาให้ถูกนะ
ขวาขวา
บิดบิดขาให้ถูกกันนะ
แล้วคาไว้เลยนะ ต่อยคาไว้เดียวนะ
อ่าหมัดขวาอย่างเดียวอ่า
พ่อเอาฮัตตังไปด้วยไหมเนี่ย
ฮะ
ฮัตตัง
พร้อมนะต่อยหมัดหลังนะ พอบอกหนึ่งสองสามต่อยหมัดหลังจากไหน ก็อ่าถ้าต่อยหมัดขวากันนะ
ซ้ายอยู่หน้าขาซ้ายอยู่หน้า
ขาซ้ายอยู่หน้านะ
เออ
ต่อยบิดขากันด้วยนะพร้อม
ขาเลยนะปึ๊บเลยนะ
อ่าหนึ่งสองสาม หัวอย่าถลำมากก๊อฟมึงยืนบิดเท้าด้วย มึงต่อยมวย
ก็มีให้คุณไม่รู้ว่าคุยดูไม่ดูเดี๋ยวต่อยเลย
เออต่อยให้ตรงเออ
อ่า
บิดเท้านี่ ต่อยเท้าไว้ทีละถ่ายไว้เลย
ครับ
อ่า อ่าพอลงแล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นฮุกนะพอจะต่อยไปแล้วมาบอกฮุกทิ้งน้ำหนักมาขาหลังฮุกหยุดแค่เนี้ย
อ่าอ่า แล้วพลิกขาด้วยพลิกส้นด้วย
อ่าเปิดขาหน้าช่วยด้วยนะ
เออเปิดช่วยเลยมันเนี่ย
อ่าพร้อม เอาฮุก อ่าเปิดขาหน้าช่วยด้วย อ่า อัปคัดหมัดหลังนะพอบอกอัปคัดหมัดหลังมือปิดกันให้ดีด้วยนะทิ้งน้ำหนักขายถูก อัปคัด อ่า
เนี่ยเนี่ยขาไปงี้
อืม
เหาะฮุบมาหน่อยไอ้ไอ้รัน
อืม
เอามาหน้าหน่อยมามาหาตัวเราหน่อยอย่าอย่าฮุบกว้างไป
อ่า ได้อยู่ อ่าเอากราฟเหมือนเดิม ได้ไหมทีละ นะ
ที่ที่หลังลง
เอาเข่าอ่ะ
ลง ไม่ลง ไม่
มันจะล้ม
อ่าต่อไปเป็นเข่านะ ก้าวแทง แล้วลง ลงหลังก้าวแทงลงหลัง
ติดหลังนะติดหลังนะ
อ่าแทงลงหลังก่อน
ครับเอออ่ะ
อ่า
ดูดูดู
พร้อมนะ
สืบด้วยสืบเก้า
ก้าวสืบมาด้วยนะ ก้าวสืบแทงด้วย พร้อมนะเอา
ขาซ้ายอยู่หน้านะขาซ้ายอยู่หน้า
เอาเตรียมตัว เก้า อ่าแล้วลงหลังก้าวแทงลงหลังเลยเอาไหมอีกทีนึง พร้อมนะเก้าแทงปั๊บลงหลังเลยอ่าไม่ต้องแทงอีกทีนึง เก้า ปั๊บอ่า
กล้องไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่ไหม
อ่าศอกหลังนะ
เราจะเห็นเนี่ย
อ่า
ขวาศอกขวา
ตัวขวาสิบสิบนิดนึง
ขาซ้ายอยู่หน้าขาซ้ายอยู่หน้าก้าวแล้วฟัน
ตัวให้ตรงกันนะตัวให้ตรงกันนะ
ก้าวหน่อยก้าวหน่อยนิดนึง
ก้าวแล้วฟัน
อ่า มืออย่าตกมืออย่าตกนะพร้อม
ขาหลังไม่ต้องไม่ต้องยกโอ้ปิดเอา
ก้าว
เตรียมตัวศอกหลังนะ
มือซ้ายบล็อกคิ้วไว้นะคุณย่าเวลาฟันบล็อกคิ้วไว้
มือมือบล็อกเอาไว้ด้วยนะ
ฟันแล้วบล็อกคิ้วไว้
พร้อม เก้า ปั๊บอ่าฟันแล้วกลับเลยอืมเอาไม้เก้าฟันกลับเลยนะ
อัพอัพ
เก้า ปั๊บอ่า
ก้าวแล้วก็ค้างไว้ขอค้างไว้ด้วยนะ
เอาทีนี้เก้าเราค้างเอาไว้นะฟันค้าง
ฟันฟันแล้วค้างไว้
ขานิดนึง
ดูตัวใครไม่ถูกต้องผิด
มือบล็อกด้วยมือบล็อกด้วยเวลาฟันมือบล็อก
ใครผิดอะไรไปโดนตีนะเว้ยระวังนะ
เอาพร้อมเต็มตัว เก้าค้าง อ่า
ค้างไว้ก่อนนะ
อ่าถูกต้อง
ค้างไว้ก่อนนะคะ
ค้างก่อนเดี๋ยวมีหมอถ่ายไว้ อ่ามือปิดเอาไว้อย่างนั้นดีอยู่ นะมีใครลืมใครฟันผิดมั้งบ้าง
พี่นะพี่หันหน้ามาแล้วพี่ก็ทำท่าด้วย
พร้อมหนึ่งสอง
โอเคเดี๋ยวนะขอขอพี่จ้อง เดี๋ยวพี่เอาศอกลงก่อน โอเคทำเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ
ได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณครับเอาแค่นี้แหละ
ครับ
ครับเช้า ตอนนี้ยังไม่ลงมาพี่ก็เลยยังไม่ชวนมัน
นี่มันสักอาจารย์อะไรมาเนี่ย
จานจ๊อบ พูดเลยนะ ตรงนี้ชวนมันด้วยนะ
อย่าลืมขับล้างหนูด้วยนะพี่อ่ะพรุ่งนี้เปิดค่ายแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ค่ะอุ้ย
อันไหนบอกยี่สิบเอ็ด
มืออื่นวันที่ยี่สิบเอ็ด
ฮะ
แล้ววันนี้วันที่อะไรยังไม่รู้เลย
มาจากอเมริกาเลยลูกกอก
เออ
โอ้โหวันเวลา
เร่งทำงานกัน ไปเขียนไว้อีกเมา
ไม่ได้เที่ยงลืม